สวัสดีค่ะ วันนี้เขมรน้อยตายอมาแล้วนะคะ วันนี้หายหน้าหายตาไปนานเหมือนกัน ปวดฟันมาก ยังไม่หายเลยค่ะ ที่ปวดฟัน ชื่อทะมึนมันเตือนบาดปวดฟันยังไม่หายนะคะ ปวดฟันยังไม่หายนะคะ ชื่อทะมึนวันนี้ฝนตกทุกวันเลยนะคะ ที่บ้าน ตอนนี้ก็ตั้งเขามาแล้วนะคะ มืดครึ้ม เมฆละลืม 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 ฟ้าครึ้มนะฟ้าครึ้มนะคะ เมฆละลืม แล้วก็ฝนตั้งเขาเมฆละลืม เมฆละลืมนะนะคะ ฝนตกหนักมากเลยน้ำจะท่วม น้ำท่วมทางไปทำงานของผู้นะคะ น้ำท่วมเยอะเลย น้ำท่วมอ่าเวียท่วมเวียท่วมตึกตึกเวียท่วมท่วมท่วมถนนท่วมถนนน้ำท่วมถนนนะคะถนนถนนค่ะอ่าครึ้มมากเลยค่ะ น่าจะเริ่มตั้งเขามาแล้วอึมครึมมากละลืมเมฆละลืมจ้ะวันนี้เราก็สังเกตหน้าบ้านเรานะคะ มีมีกล้วยสองหวีโอ้ไม่ใช่สองเครืออ่าเจกเจกปีสปีเครือปีสตองเจกปีสตองกล้วยสองเครือนะคะสตองเครือ ถ้าเป็นหวี หวีแบบนี้ หวีเป็นหวีหวีแบบนี้เขาเรียกสแนปหวีเรียกสแนปอ่าหวีเรียกสแนปนะคะ อันนี้น่าจะหลายหวีอยู่อะค่ะอ่าแล้วตรงนี้จะเป็นรังนก รังนกสมบกจ้าบอ่าอันนี้รังนกนะคะสมบกจ้าบสมบกจ้าบรังนกจ้าบก็คือนกนะคะจ้าบก็คือนกนะคะอ่าวันนี้เราเรียนได้เรียนรู้หลายคำเลยหนึ่งก็คือเมฆละลืม ฟ้าครื้ม เมฆละลืม ฟ้าครื้มสองก็คือ ตึกท่วมถนนตึกท่วมถนนน้ำท่วมถนน น้ำท่วมถนนนะคะสามก็คือ เจ๊กเจ๊กก็คือกล้วย เจ๊กก็คือกล้วยสี่ก็คือสตองเครือ เครือสตองห้าก็คือสแนปสแนปก็คือหวีอ่าแล้วก็สมบกจ้าบรังนกสมบกจ้าบรังนกนะคะจ้าบก็คือนกค่ะ